9 กันยายน 2511
ผมก็พยายามอยู่เสมอ วันอาทิตย์แล้วก็พูดพิเศษ เฉพาะพระบวชใหม่ คือเวลาเหลือน้อยที่จะต้องสึกแล้ว ก็พยายามพูดเรื่องที่หาไม่ได้ ในหนังสือที่พิมพ์ หรือว่าต้องมีใครพูดแบบนี้ เรียกว่าเป็นพวก มองด้านใน อย่างครั้งที่แล้ว พูดว่าเกิดมาทำไม นั่นไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แล้วก็ไม่ใช่เรื่องตื้นๆเหลือบตามองเห็น ทันที มันเป็นเรื่องลึกซึ้ง จะต้อง ศึกษาไปมองไปศึกษาไปมองไป แล้วถ้าได้รับคำแนะนำ ที่ถูกต้อง มาเสียตั้งแต่เป็นเด็กมันก็ยิ่งง่ายเข้า นั่นมันควรจะมีระเบียบมีวัฒนธรรมประเพณี พูดกันให้ติดปากเลยเกิดมาทำไมน่าจะฟังไม่ถูกเหมือนเรื่องมะพร้าวนาลิเกก็ตาม มันก็ ยังดีกว่า ไม่มี ดีกว่าไม่ได้พูด เป็นคำพูดที่ติดปากหรือว่าสอนกันอยู่เสมอเรื่องนี้ ก็จะดี นี่เราต้องมา เสียเวลาพูดกัน อย่างลำบากพอใช้ นี่เนื่องมาจากปัญหาที่ว่าเกิดมาทำไม มันจะมองกันต่อไป ว่าจะรู้ได้อย่างไร ว่าเกิดมาทำไมจะรู้ได้อย่างไร คำว่าเกิดมานี่ก็เหมือนกับชีวิตอยู่ มีชีวิตความมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ที่นี่ ก็ดู กันที่ตัวชีวิต โดยตรงก่อน ไอ้ที่เรียกว่าชีวิต นับแปลว่าความเป็นอยู่ อย่างนี้แทบจะไม่มีความหมาย อย่างที่สอนเด็กให้จดในโรงเรียนชีวิตแปลว่าความเป็นอยู่มันก็เป็นตัวหนังสือไปหมด นี่ต้องดูชีวิตนี่ให้มัน ไปชีวิตนี่มันเป็นภาษาพูด เป็นภาษาพูด ของคนธรรมดาสามัญ ซึ่งพูดไปตามภาษาของคนที่ไม่รู้ที่ไม่รู้อะไรลึกซึ้ง มันจึง หมายถึงความเป็นอยู่ อย่างผิวเผิน อย่างทางวัตถุทางร่างกายเกี่ยวกับร่างกาย หรือถ้าว่า ตามพวกจอมปราชญ์สมัยนี้เขาเรียนกัน เนี่ยต้องขอใช้คำอย่างนี้ จอมนักปราชญ์ของสมัยปัจจุบันนี้เราเรียนกัน ทางวิทยาศาสตร์นี่เราแย่เลย ชีวิตไม่ได้ความหมายแต่เพียงไม่ได้ความหมายความเป็นอยู่หรือซ้ำไป เขาบอกว่าชีวิตนี่คือความที่ ไอ้เซลล์เนื้อในของเซลล์โปรโทพลาสต์ของเซลล์ยังสดอยู่ ยังไม่ตายยังทำหน้าที่ได้นี่คือชีวิต ในเซลล์หนึ่งหนึ่งมีโปรโทพลาสต์ที่นิวเคลียสของมันยังสดอยู่ นี่คือชีวิต จอมปราชญ์สมัยนี้รู้จักชีวิตลึกซึ้งในแง่นี้ ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะดับทุกข์เลย ในพวกชาวบ้านที่เราชีวิตความเป็นอยู่นี่ยังน่าฟังกว่าเพราะมันรวมถึงทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับมนุษย์ยังเป็นอยู่ รวมความเป็นไปใน ตัวบุคคลทั้งหมด แต่ในทางธรรมนี่อยากจะให้ไปไกลกว่านั้นอีก แต่ก็คล้ายๆกันความหมายคล้ายๆกัน ในทางธรรมเขาเพ่งเล็งไปยังคนมากกว่า ในทางวิทยาศาสตร์มันเพ่งเล็ง ไปจนกระทั่งว่าต้นไม้ แล้วก็ในเซลล์หนึ่งของต้นไม้ ก็เป็นมีชีวิตเป็นชีวิตมันเพ่งเล็งไปทางนั้น เพ่งเล็งไปที่เซลล์เดียวโดยไม่ต้องพูดเป็นคนเป็นสัตว์เป็นต้นไม้นะก็ได้ ในหนึ่งเซลล์นั้นมีชีวิต มีรากฐานชีวิต ที่ทางธรรมทางศาสนานี่ไม่มัวมองในแง่อย่างนั้นนะ มันเป็นเรื่องวัตถุมากเกินไป ไม่เกี่ยวปัญหาดับทุกข์ ทางวิญญาณ นั่นชีวิตในทางศาสนาทางนามธรรมนี่เขาหมายถึงทางวิญญาณ โดยถือว่ามีสิ่งที่เรียกว่าจิตใจเนี่ยเป็นหลักอยู่ เป็นผู้นำอยู่นำร่างกายนั้นไป ความรู้สึกทางจิตใจนี่ รวมกันอยู่กับร่างกาย และทั้งหมดนี่มันเป็นไป อย่างที่เข้าใจยาก เรียกว่า ชีวิต ไม่ได้หมายความแต่เพียงว่ายังเป็นอยู่ยังไม่ตาย เราไม่ได้หมายความแต่เพียงเท่านั้น หมายความถึงว่า ไอ้ความเป็นไปทั้งหมดนั่นมันเป็นปัญหา ที่จะต้องสะสาง นั่นจึงมองกันไปในแง่ที่ว่าชีวิตคือสิ่งที่ต้องสะสาง ไม่มองกันในแง่เป็นอยู่อย่างสดๆเป็นเรื่องเด็กๆทุ่มมือ หรือถ้ามองไปในแง่ เฉพาะ ลัทธิ อย่างนี้มันก็ เลยไปถึงว่าชีวิตนี่คือความทุกข์ ชีวิตนี้คือการทนทรมานอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้มันไปไกลกว่านั้นอีกว่ายังมีชีวิตอย่างอื่นนะ ซึ่งเป็นชีวิตนิรันดรเอากันมันสิ เป็นชีวิตนิรันดรชีวิตอมตะนี่ เมื่อคำว่าชีวิต ตามความหมายทางธรรมทางปรัชญายังไกล ไปไกลจนที่อย่างนักศึกษาสมัยใหม่นี้ไม่เข้าใจได้ เพราะมัวเข้าใจแต่เพียงว่าความสดของโปรโตพลาสเป็นชีวิตอย่างนี้ มันยังไกลกันฟ้ากับดิน